สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปขอธูปพ่อแก่นะครับ เลขพ่อแก่ว่าเลขธูปลาวพัฒนาจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูครับ เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ในยามเย็นนะครับ ในยามเย็นบรรยากาศก็จะดีค่อนข้างหนาวนิดนึงนะครับ อากาศที่กาฬสินธุ์ตอนนี้ประมาณ 12 องศานะครับ ก็ยังชิวๆอยู่ แต่ตอนเช้านี่แบบคือน่าจะประมาณ 10 องศานะ ตอนเช้าหนาวมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับ ตอนนี้ยังจุดอยู่เนาะ ยังจุดอยู่ เข้ามาในเทวาลัยก็จะพบองค์พ่อพิฆเนศทรงพญานาคราชนะครับ ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ ที่นี่มีหนึ่งเดียวในอีสานนะครับ เราก็จุดธูปขอพ่อแก่นะครับ สำหรับสูตรคำนวณวันนี้นะครับ สูตรคำนวณวันนี้อาจารย์คำนวณได้ 1 นะ ลาวพัฒนาอาจารย์คำนวณได้ 1 นะครับผม มี 11 17 11 17 นะครับ 15 16 11 15 16 17 นะครับ แล้วก็เลขธูปกำลังจะจุดอยู่ตอนนี้ ส่วนชุดเต็มดูในกลุ่มนะ ชุดเต็มดูในกลุ่ม เข้ามาใกล้ๆหน่อย ตอนนี้เลขธูปนะครับกำลังจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะกำลังจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ขณะนี้คนกำลังรอนะครับ ใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ยุทธพลเพจเจ้าพ่อหวยลาวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ใครมาจุดไว้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ หลายท่านหลายคนนะครับ ส่วนสูตรคำนวณวันนี้หลักหนึ่งนะครับ วันจันทร์ 11 15 16 17 นะครับ 11 15 16 17 อันนี้กำลังจุดใหม่นะ อันนี้นะครับให้ดูอันนี้ 11 15 16 17 74 75 นะครับ สูตรคำนวณนะ 11 15 16 17 74 75 นะครับ 3 ตัว 101 101นะครับ 3 ตัว ดูในกลุ่มนะครับแบบเต็ม อันนี้ก็เพิ่งจะบวงสรวงไปเมื่อวานนะครับ บวงสรวงไปเมื่อวาน พ่อแก่เพชรฉลูกัณฑ์นะครับ อันนี้เป็นปู่ฤาษีนารอดนะครับ น่าจะเป็นเลข5นะ2ตัวแล้วนะครับ ชุดเต็มดูใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ วันนี้ใครจะปังอย่าบอกนะ51 55นะครับ ตอนนี้ 55 อยู่ ก็รอติดตามชมนะครับว่าเลขจะออกมาตัวไหน สูตรคำนวณวันนี้รัฐบาลไทยบ้างนะครับ รัฐบาลไทยบ้างนะครับ หรือจะเอาไปจับลาวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะครับ รัฐบาลไทยด้วยนะครับ อันนี้แนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ รัฐบาลไทยเท่านั้นแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทย นะครับ ขอให้โชคดีรับทรัพย์กันนะครับ เอาไปจับลาวก็ได้นะครับ หรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันต่อตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว นะ ลาวพัฒนานะครับ อันนี้ขอลาวพัฒนานะครับ ใครชอบตัวไหนก็นะ จับเอาได้นะครับ จับเอาได้ ตอนนี้ก็ ลุ้นนะครับ ลุ้นอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งก็จะแบบนี้ซื้อง่ายนะครับทุกคน แบบนี้ซื้อง่ายนะ ส่วนชุดเต็มอาจารย์จะลงไว้ในกลุ่มนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็บอกนะครับว่าอยากเข้ากลุ่ม ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ กลุ่มแนวทางอาจารย์ยุทธพลฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ฟรีนะครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ท้ายสุดแล้วนะครับ น่าจะเป็น 1 นะครับทุกคน ขนลุกมากนะครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นะ ถ้าเป็น 1 ถ้าเป็น 1 จัดหนักจัดเต็มแน่เลย ตัวสุดท้าย อย่าบอกนะว่า 1551 หัวแหลมๆ มาแล้วครับ ไม่ 1 ก็ 4 นะครับ คาดว่าน่าจะเป็น 1 นะครับผม แจ๋วเลยนะครับ แบบนี้ จัดหนักเลยนะครับ 1 จริงๆ ด้วยครับ จัดหนักเลยนะครับ จัดหนักเลย 15 นะครับ จัดหนักเลย 15 นะครับ ตัวละพันไปเลยนะครับ ตัวละพันไปเลยอย่างนี้นะครับ ตัวละพันไปเลย ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ สุดนะครับ สุด บอกได้เลยว่าสุดนะครับ 551 นะครับทุกคน 551 ชัดเจน ชัดเจนนะครับ ชัดเจน